ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สิบสอง ราศีดวงของชาวราศีพิจิก อาจารย์คฑาชินบัญชร เปิดดวงชะตา สิบสอง ราศีเฮงยืนหนึ่งรับปีมังกร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก้าวเข้าสู่ปีใหม่ปีมังกร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางด้านอาจารย์คฑาชินบัญชร นักพยากรณ์ดวงชะตาชื่อดัง เปิดคำทำนาย สิบสอง ราศีเฮงยืนหนึ่ง รับปีมังกร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งแต่ละราศีจะเฮงจะปังในด้านไหน มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ดวงของชาวราศีพิจิก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเรื่องของการงาน ยืนหนึ่งในงานราชการ ทหาร ตำรวจเด่น การงานมีความก้าวหน้า ผู้ใหญ่เห็นผลงาน แต่ต้องระวังความขัดแย้งกับคนรอบข้างค่ะ เรื่องการเงิน เงินเข้ามือซ้ายจ่ายมือขวา เรื่องความรัก คนที่มีคู่ ระวังคำพูดของตัวเอง คนโสด พบรักแบบไม่คาดฝันค่ะ เรื่องสุขภาพ ให้ระวังสุขภาพของช่องท้องนะคะ เคล็ดลับการเสริมดวง ให้ไหว้เทพเจ้ากวนอูค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ